Happy New Year นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการตลอดปีและตลอดไปนะคะ ก็อวยพรปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มันทอจี้ก็นะคะมาสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 อย่างเป็นทางการเนาะ ส่งท้ายปีเก่ากลับเข้ามาสู่ในปีใหม่ แล้วเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของเราทุกคนนะคะ ที่เราได้ผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวต่างๆ ในเรื่องราวการฝึกปรือนะคะ ทั้งวิทยายุทธนะคะ แล้วศักยภาพในเรื่องราวของการอยู่ในยุคพลังงานใหม่นะคะ อย่างชนิดที่ว่านะคะ ผ่านมาได้อย่างงดงาม และมันจะเป็นปีที่เราจะตั้งไข่นะคะ แล้วก็เดินก้าวไปนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการและให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังอย่างง่ายๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วมาเจอกันในข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาชีวิตในระดับกายใจจิตอย่างเข้มข้นในปี 66 ค่ะ บ๊ายบาย โชคดีกับทุกคนนะคะ